ฮัลโหล ฮัลโหล เพื่อนๆ มาแล้วจ้า คลิปที่ 3 นะคะ วันนี้เรามีตัวยา 6 ตัวเนาะ อันนี้ก็คือมาจาก list ที่สอบปฏิบัติคราวที่แล้วนะคะ ก็ยังอยู่ในกลุ่มที่สอบของคราวที่แล้วนะ ตัวไหนที่เรามีตัวยาแห้งเราก็พยายามจะหาตัวยาแห้งมาดูด้วยนะคะ แต่ถ้าตัวยาสดเราไม่มีเนาะ หายาก ก็เดี๋ยวค่อยหารูปมาทำสไลด์ให้อีกทีแล้วกัน โอเค วันนี้มีอะไรบ้างนะ อย่างแรกที่เห็นนะคะ ค่ะ คุณหมอทั้งหลาย อะไรจ๊ะ ดีปลีนะคะ ดีปลีสรรพคุณเราหาไว้แล้ว อันนี้มีจุก มีจุกค่ะ สมอภิเภกมีจุกนะคะ อันนี้น่าจะรู้จักกันหมดนะคะ แก่นฝางนะจ๊ะ อันนี้ก็คือพริกไทย ดอกคำฝอยนะคะ มีนะใน list ในการสอบคราวที่แล้วนะคะ แล้วอันนี้ก็คือ เทียนดำค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณแต่ละตัวนะ สรรพคุณของดีปลีนะคะ ดีปลีมีรสเผ็ดขม ใช้แทนขิง รอบที่แล้วนะ ยืนต่อหลังน้องส้ม จำได้ว่าอาจารย์วิถามว่า ดีปลีใช้แทนอะไรได้ นี่นะคะ ก็ใช้แทนขิงได้นะ สรรพคุณนะคะ บำรุงธาตุ ขับลมในลำไส้ ฤาษีปรับพตังนะคะ เป็นคนค้นพบ แล้วท่านเชื่อว่าจะระงับอชินโรค อาการของอชินโรคก็คือการแพ้ของแสลงนะคะ ตำรับยาที่ดีปลีอยู่นะคะ ก็จะมีธาตุบรรจบ ธาตุเบญจกูล ประสาภัย ยาเลือดงาม ยาเหลืองปิดสมุทรนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือหลักๆก็อยู่ในเบญจกูลเนาะ ดีช้าสะเจขิ จำได้เนาะ สรรพคุณอย่าถามนะ ลืมต้องอ่าน <laughs> โอเค ไปต่อค่ะ สมอภิเภกนะคะ กลมๆมีจุก สมอภิเภกค่ะ รสเปรี้ยวนะคะ ผลแก่สรรพคุณก็คือแก้โรคตานะคะ แก้เสมหะ จุกคอ แก้ริดสีดวง พิกัดที่อยู่นะคะ คือตีผลา ตีสมอ จตุพราธิกะ ผลอ่อนนะคะ รสเปรี้ยวจะแก้เสมหะ อยู่ในยาอมฤควาที นี่ก็คือสรรพคุณของพิเภกมีจุกนะจ๊ะ ฝางค่ะ ฝางก็คือ จะมีรส ขมขื่นเฝื่อนนะ ขมขื่นฝาด อ่านภาษาไทยผิดตลอด แก้ท้องร่วง แก้โลหิตออกจากทวารนะคะ อยู่ในยาบำรุงโลหิตนะคะ10ส่วน ถ้านำไปใช้ ในการทำสีผสมอาหารนะคะ จะได้สีชมพูเข้ม โอเค ตัวต่อมานะคะ พริกไทย ตัวนี้ก็คือพริกไทยดำนะคะ ถ้าไม่เคยเห็นวิ่งไปดูในครัวเร็ว น่าจะมีนะ <laughs> โอเคค่ะ พริกไทยนะคะก็ จะรสร้อนเผ็ด แก้ลมอัมพฤกษ์แก้ท้องอืด บำรุงธาตุ อยู่ในพิกัดตีกระตุก อยู่ในยา ธรณีสันทคาตนะคะ96ส่วน มาต่อกันด้วยเกสรดอกคำฝอยนะคะ หรือว่าดอกคำนะ มีรสหวานสรรพคุณบำรุงโลหิตนะคะ ก็จะเป็นเกสรสีแดงแบบนี้นะ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ คือเทียนดำ ลักษณะของเทียนดำก็จะเหมือนเมล็ดผักแบบนี้เลย แต่จะ สีเรียกว่าอะไรอะ สีจะไม่เงานะคะ ตัวนี้นะ ถ้าสีเงาจะเป็น เมล็ดงานะ น่าจะเป็นเมล็ดงาที่จะคล้ายๆกันนะคะกับมัน แต่ตัวนี้เป็นเทียนดำนะคะ สีเขาจะเป็นด้านๆดำด้านนะ แล้วก็มีปลายดำแหลมแบบนี้นะ เมล็ดรสชาติจะเผ็ดขมนะคะ สรรพคุณ ขับลมในลำไส้บำรุงโลหิตนะคะ ตัวยา6ชนิดของวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ มาทวนกันอีกรอบ ตัวที่1คือดีปลีนะคะ ตัวที่2สมอภิเภกมีจุก ตัวที่3ฝาง ตัวที่4พริกไทย 5เกสรดอกคำฝอย 6เทียนดำ โอเคจ้ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ